Hello สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันกับอุ้มอีกครั้งนะคะ ในวันนี้อุ้มจะมาสอนวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สด Shopee ค่ะ วิธีนี้นะคะเหมาะสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่เปิดร้านขายของอยู่บนแพลตฟอร์ม Shopee นั่นเอง หรือว่าถ้าใครนะคะที่ยังไม่ได้เปิดร้านขายของ สามารถเข้ามาดูเพื่อศึกษาไว้ก่อนได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ต้องบอกเลยว่ากระแส Shopee มาแรงมากๆ ขายของใน Shopee ทำนะคะ ง่ายมากๆเลย เราใช้แค่เพียงลิงก์นะคะในการทำ และที่สำคัญไม่ใช้รหัสผ่านค่ะ หากใครสนใจอยากรู้ขั้นตอนเป็นยังไงนะคะ ติดตามได้เลยในคลิปนี้มีคำตอบ
เริ่มจากเข้าไป add เพื่อนกันก่อนนะคะ ที่โปรแกรม ไลน์ ค่ะ พิมพ์ at sign ปั๊ม ไอ จี ไทย เป็นบริการจากร้านปั๊ม Follow ค่ะ พอมาถึงหน้านี้นะคะ ก็ทักแชทคุยกับแอดมินได้เลย โดยที่แจ้งไปเลยค่ะว่าเราอยากปั๊มวิวไลฟ์สดใน Shopee ค่ะทุกคน และนี่ก็คือราคาไลฟ์สดใน Shopee นะคะ เริ่มต้น สามสิบ นาที สูงสุดก็คือ หกสิบ นาทีค่ะ และในวันนี้นะคะ อุ้มจะใช้บริการที่ สามสิบ นาทีแบบ ห้าสิบ ดวงตาค่ะทุกคน พอเราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยนะคะ แอดมินจะส่งรูปภาพแบบนี้มา เป็น คิว อาร์ Code ค่ะ เอาไว้สแกนจ่ายเงินนั่นเอง แล้วก็แค่เซฟรูปภาพนี้ลงเครื่องนะคะ แล้วก็นำไปสแกนจ่ายเงินได้เลยค่ะ ขั้นตอนง่ายมากๆเลย พอจ่ายเงินนะคะ ก็ส่งสลิปให้แอดมินแบบนี้ได้เลย แอดมินจะได้เริ่มทำงานให้เราทันทีเลยค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ อุ้มจะสอนวิธีการส่งลิงก์ไลฟ์สดใน Shopee ให้แอดมินค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เราก็เข้าไปเปิดแอปพลิเคชัน Shopee ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้คือหน้าแรกนะคะ มองล่างสุดนะคะ จะเห็นคำว่า Live ค่ะ ให้เรากดรูปคำว่า Live ได้เลย พอมาถึงหน้านี้นะคะ ให้สังเกตขวามือบนสุดนะคะ จะเห็นรูปบวกให้กดบวกค่ะ ก็เป็นอันเริ่มการไลฟ์สดแล้วค่ะ ซึ่งพอมาถึงหน้านี้นะคะ เขาก็จะให้เราใส่รูปภาพหน้าปก แล้วก็ใส่หัวเรื่องในการไลฟ์สดนะคะ เพื่อนๆก็ทำตามขั้นตอนใน Shopee บอกได้เลยค่ะ พอใส่ข้อมูลเรียบร้อยนะคะ ก็กดต่อไปด้านล่างได้เลยค่ะ ก็จะเริ่มการไลฟ์สดทันที กดเริ่มไลฟ์ได้เลยค่ะ หลังจากที่เรานะคะ เริ่มไลฟ์สดเนี่ย ให้เรามองบนสุดค่ะ ขวามือจะมีลูกศรนะคะ ที่คล้ายๆรูปแชร์ ให้กดอันนั้นนะคะ แล้วก็กดคัดลอกลิงก์ค่ะ เพื่อนำลิงก์ที่ได้เนี่ย ไปส่งให้แอดมินค่ะ แบบในแชทได้เลย ก่อนเริ่มงานนะคะ แอดมินก็จะส่งยอดเก่าให้เราดูด้วยนะคะ ยอดเริ่มของอุ้มคือหนึ่งค่ะ หรือว่าหนึ่งวิวนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ เราก็กลับมาหน้าที่เราไลฟ์สดใน Shopee ค่ะ จะเห็นว่าตอนนี้ผู้ชมของเรามีสองคนนะคะ เรารอยอดขึ้นได้เลยค่ะเพื่อนๆ จะสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะคะ ยอดผู้ชมเนี่ยทยอยขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ สรุปแล้วนะคะ ปั๊มวิวไลฟ์สดยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาค่ะ เมื่อตอนต้นคลิปนะคะ เราซื้อไว้ที่ ห้าสิบ ดวงตานะคะ และตอนนี้นะคะเราก็ได้ครบแล้วค่ะ ตอนนี้ยอดขึ้นไปอยู่ที่ ห้าสิบสอง ดวงตานะคะ สรุปแล้วร้านนี้นะคะ ดีเลยค่ะ ยอดขึ้นจริงแบบไม่จกตาแนะนำเลยค่ะ ทำได้จริงนะคะ ปั๊มวิวไลฟ์สด Shopee ค่ะ
จบไปแล้วนะคะทุกคนสำหรับคลิปการสอนปั๊มคนดูไลฟ์สด Shopee แต่ในคลิปนะคะจะเห็นว่ายอดวิวคนดูทยอยขึ้นจริงค่ะ ไม่ตกตาเลยเนาะแล้วที่สำคัญเราใช้แค่เพียงลิงก์อย่างที่อุ้มแจ้งไปนะคะ และก็ไม่ใช้รหัสผ่าน ดังนั้นเนี่ย account เพื่อนๆจะปลอดภัยแน่นอนค่ะ หากใครสนใจนะคะ ทักไลน์ไปหาแอดมินได้เลยที่ ไลน์ แอทไซน์ ปั๊ม ไอ จี ไทยนะคะ เดี๋ยวอุ้มจะขึ้น ไลน์ แอดให้ดูตรงนี้ค่ะ ซึ่งซึ่งร้านนี้นะคะเป็นร้านอันดับหนึ่งค่ะที่ให้บริการเกี่ยวกับโซเชียลมีเดียทุกประเภทเลยนะคะ และเวลาเพิ่มเพื่อนอย่าลืมพิมพ์ แอทไซน์ ด้านหน้าด้วยนะคะทุกคน ในส่วนของวันนี้นะคะ อุ้มก็ต้องขอตัวลาไปก่อน หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์เป็นอย่างมากนะคะสำหรับคนที่กำลังมองหาวิธีการปั๊มคนดูไลฟ์สดเนาะ ในส่วนของวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ